Papier nicht reingehen.
Gibt Papier gar nicht rein.
Mhm.
Nur Plastik, oder?
Mhm.
Nur kleines Plastik.
Ja. Fang an, ja.
Ja. Hier?
Die. Ja. Richtig hier. Noch nicht? Ja. Unter dem hier, unter dem Schrank. สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้น้องกะปิเลิกโรงเรียนแล้วค่ะ ก็เลยให้น้องกะปิช่วยทำความสะอาดห้องตัวเองค่ะทุกคน เพราะว่าแม่ไม่สะดวกนะคะ เอามานี่ได้ไหมครับ มาจับไว้
Nein, das nein.
ไม่แม่จับให้ดีๆเอาใส่แน่นๆสิลูก เอานิ้วจิ้มลงไปนั่นน่ะอันนี้เป็นไม้ถูพื้นนะคะ ถูฝุ่น <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน มันหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ คนไม่ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะคะ แต่ว่าของเขาดีจริงๆค่ะทุกคน มันหอมมาก แล้วก็ฝุ่นนะคะ ฝุ่นเส้นผมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะติดมากับผ้าถูพื้นนี้เลยค่ะทุกคน
Mama, ich glaube, da war zu viel drin.
ไม่ แอดจะมา เดี๋ยวแม่โทรศัพท์ก่อน <laughs> โอ้ย ลูกจะเหยียบหัวแม่จะไม่หนีดี เดี๋ยวก่อน ให้แม่เอาโทรศัพท์หน่อย ห่วย มันแกล้งกันตัวนี้ ตั้งใจแกล้งแม่ตัวนี้ An der Ecke auch unter dem Tisch und überall.
โอ้ย อันไปสมัครงานเขาสิรับบ่นี่กงโกะกังไกอยู่นี่ คุณเอาโอ้ย หนีก่อนเด้อจ้ะ โอ้ย เออโอ้ย ตำหน้าตำหลัง
Monster Mama.
ไหนโฟสิคุยเดี๋ยวแม่จะเอาเซา ห้องเพิ่นจ้ะสีชมพู มักคักจ้ะสีชมพูนี่ ขอโทษนะคะย้อนแสงแดดอยู่ฝั่งนั้นจ้ะ เออเอาไปยู่เข้าไป ใต้โต๊ะใต้เตียง โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตุ๊กตาสิหัวสักลงอันนี้น่ะนะ อันนี้ <laughs> แม่แขนเจ็บค่ะทุกคนก็เลย ให้เขาช่วยอะค่ะหัดให้เขาช่วย น้องก็จะได้เข้าโรงเรียนแล้วจะได้แบบช่วยแบ่งเบาภาระแม่สักนิดนึง หัดให้เขาบ้างค่ะทุกคน ลูกฝรั่งบางคนเพิ่นบ่หัดให้ลูกเด้อจ้ะทุกคนบางคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานงานบ้านบ่เป็นเลย ค่ะบ่แตะบ่ต้องเลย
Guck mal, Mama, sehr dreckig.
เออ ลูกฝรั่งบางคนถ้า คนที่เขารู้จักบ้านเฮาก็เอิ้นรู้จักความเนาะถ้าบางคน รู้จักความนะจ้ะเฮ็ดเบิดน้องอัน หลานชายน่ะจ้ะเป็นผู้ชายนะจ้ะเฮ็ดต่างแม่เบิดแม่เพิ่นเปิดบริษัทเนาะแบบ บ่มีเวลาจ้ะลูกก็เฮ็ดแนวกินแนวอยากถามเด้ปานเด็กน้อยบ้านเฮาพู้นเด้จ้ะ หลานชายน้องทอมมี่ ฝรั่งบางลูกฝรั่งบางคนมาฮอดบ้านนี่จ้ะกระเป๋าวางไว้กินอู้กินแล้วก็นอนเบิ่งโทรทัศน์แล้วก็เล่นเกมไปจั่งซี้จ้ะทุกคน
Au.
ลูกฝรั่งบางคนอีหลีอีหลีอั่นส่วนใหญ่อะจ้ะเขาเจ้าสิบ่รู้จักงานบ้านงานเรือนดอกจ้ะ ถูดีๆหนูเอาอันนี้ออกก่อนลูก
Ich muss nochmal dahin.
โอ้ยถูกเขาไล่ทีอะจ้ะ เนี่ยใต้โต๊ะใต้เตียงใต้ตู้ด้วยลูกนะ
Nein, da hinten. Hey, hinten.
เออไม่เดี๋ยว unter hier unter pink
Nee, da ganz hinten ist noch ganz viel Dreck.
โอ้ยเถียงกันนะจ้ะซ้ำนี้นึงก็เถียงกัน เออเอาถูลงไป อิหยังขนาดเห็นบ่ นั่น เห็นไหม เอามาทิ้งเลย นายเออลูก ทำลิกจิกอุนเธอมาคันเซาบ่ เออ โอ้ยกงโกกงโกยจะพี่น้อง <laughs> ฝรั่ง ลูกฝรั่งทำงานบ้านจ้ะเป็นจังซี่แล้วเด้อ นั่งลงนั่งลงลูก gucken richtig machen เออ fertig หรือยัง
Muss noch hier, wo ich stehe.
เออโอเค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  พูดน่ะ เออ เอา โอ้ คือเก่งแท้มันหนักนะจ๊ะนี่ เออ เอาถูไปนี่ โอ้ย ขยันสะพอมันมืดนั่นล่ะจ้ะฝนตก คนขยัน โอเคไหม โอ้ เก่ง
Fertig.
แฟสอีกแล้ว เก่งจังเลย ค่ะ <laughs> เอลี่ทำอะไรคะ ถูบ้านเหรอลูก พุทเส้นเออ
Na.
ถูบ้าน สวัสดีค่ะทุกคน เออ
Hm.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมน้องกะปิทำความสะอาดห้องนะคะ ทุกคนขอบคุณมากจริงๆค่ะ เดี๋ยว พรจะทยอยไปหาทุกคนนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่สะดวกจริงๆค่ะ คงไม่เกินอาทิตย์หน้าแล้วค่ะ ทุกคนน่าจะหายดีแล้วก็น่าจะดีขึ้น น่าจะได้ตัดไหมหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ คงจะได้ไปหาเพื่อนๆเร็วหน่อยนะคะ ช่วงนี้พรก็จะทยอยไป
Mehr fertig.
มันไม่สะดวกที่จะพิมพ์หาทุกคนนะคะ
Mäh.
ทุกคน ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ไปหาเพื่อนๆช้าหรือไปทักทายเพื่อนๆช้านะคะพรก็จะทยอยไปหาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็ค่อยๆทยอยคานไปค่ะทุกคน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะดีขึ้นแล้วค่ะนะ จะไปหาเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ